กลางค่ำกลางคืน เราก็ต้องทำงานเพื่อประเทศชาติแบบนี้แหละเว้ยไอ้ชากูยังไม่ได้เสกกระสุนเลยเดี๋ยวก่อนต้องเต็มตัว
กูเปลี่ยนมาเล่น เอ เค นะ
มันไม่เสียงดังเหรอ
มีกระบอกเก็บเสียง ถามในกลุ่มให้หน่อย
โอเคไอ้เหี้ยแม่งเช้าพอดี วันนี้เราต้องไป เมืองมันมันมีชื่อไหมเนี่ยไอ้เหี้ยมันมันไม่มีชื่อเขียนในแมปเอานี่ไง คอส
มี
Kozlovka ชื่ออะไรอ่านก็ยากไอ้เหี้ย
ไปไปไป
ไปไปไป
ไปเจ๊วง
โอ้ยเหี้ยกราฟิกกระจอกมองไม่เห็นเอาแล้วใกล้จะถึงแล้วเว้ย เฮ้ย เฮ้ยไอ้ <laughs> เหี้ยแล้ว
อุ้ย ไอ้นี่
อุ้ยไม่ต้อง stealth เหี้ยแล้วแล้วทีนี้ อุ้ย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 โอ้โหยิงแม่นกันจังยิงแม่นมากโอ้โหกูยังโหลดไม่เสร็จเลย เฮ้ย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  เอากลายเป็นเลดเลยทีนี้ ไม่เป็นไร ลองอะไรที่มันแตกต่างวะ โอ้โหแต่มันยิงแม่นนะ ถ้าไม่เกาะหนานี่แม่งดับเลยนะ ชาร์จบ้าน ไอ้มันอยู่ไหนวะ
กำลังไปกำลังไป
เปิดเลเซอร์แล้วกัน โอ้ย อุ้ย โอ้ โอ้ยไม่ตาย งดงาม บ้านนี้เคลียร์ แต่เดี๋ยวมันก็คงจะมาเพิ่มหรือมั้ง เชี่ย อุ้ยหอคอยมันยิงยังอ่ะ
ยัง
เชี่ยเอ้ย เราคือสายตาสั้นต้องวิ่งเข้าไปใกล้ๆ โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
ตายแล้วตายแล้วคนหอก็ตาย
โอ้เปลืองยาวเรื่องอะไรเนี่ย ไอ้เหี้ยบุกห้าวเลย อะไรกันนี่ เฮ้ยไม่มีคนเฝ้าเว้ยเรียบร้อยวางระเบิดเราต้องเก็บเอ่อ วี ไอ พี ไว้อยู่ใน ตึก จะเข้าทางหลังคาหรือว่า
ไม่รู้เหมือนกันว่าหลังคามันจะเสี่ยงแต่ถ้าถ้าเข้าทางหลังคาได้ตอนนี้มัน กูมาเคลียร์ตรงบ้านเนี่ยตรงบ้านเนี่ยไม่
กำลังไปสมทบเดี๋ยวมันจะมาเสิร์ฟแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
เพื่อนเคลียร์บ้านก่อนนะ
อืมเคลียร์บ้านก่อน เดี๋ยวดูชั้นหนึ่งให้ อืม
ข้างนอกทิ้งมา
อุ้ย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 
ข้างนอกมาข้างนอกมา บ้านเคลียร์
โอ้โหซุ่มยากมากเลยไอ้เหี้ยกราฟิกกูปรับผิดสูงไม่ได้
reload ปั๊ม
เฮ้ยเข้าไปในบ้านตัวหนึ่งนะ โอ้โหไม่ตายเว้ย
ฝากเคลียร์ชั้นล่างหน่อย
กำลังดูให้อยู่
น่าจะมา
อุ้ยปืนลั่น
เฮ้ย
เอ้า
โอ้โห
กำลังไป มันลอยอยู่ไหนอะ
อยู่ในประตูอยู่ในประตูอยู่ในห้อง กู กูได้อยู่
ไอ้เฮียพันตัวเองเฉยเลยสัส
อยู่ในห้องน้ำ
โอ้โห เก็บสไนดาดฟ้าให้หน่อยเดี๋ยวกูจะ เข้าไปตึกแล้ว
ได้ได้ได้ เคลียร์ละเคลียร์ละ
โอเคอยู่ในเขตตึกแล้ว
ตามไป
อุ้ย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 หลังตึกมีนะ โอ้โหน็อกเลย เอ เค อยู่หลังรั้วตัวหนึ่ง โอ้ยเหี้ยเลือดไหล เย็ดเคเหี้ยอะไรของเขา โอ้ยโอ้โหเรียบร้อย target แม่งมายืนอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โหล่างแม่งทำไมมันยืนกันเป็นกองเลยวะ โคตรบ้าเลยอ่ะ แม่งยืนกัน เป็นก้อนเนื้อเลยอ่ะ
เคลียร์ข้างนอก มีตัวเข้าตึก
โอ้ น่าจะอยู่ชั้นล่างๆกันหมดแล้ว
โอ้
ไหวไหวปะน่ะ
ไหวไหวไหว
ยิงมาจากด้านนอกอ่ะ
ไม่มาอยู่ข้างในแหละมันอยู่ข้างในสองตัว มีจากข้างนอกด้วย
โอ้ยเหี้ยตกใจมึง
ยิงมาจากตึกฟ้า
หมดแล้วปะ
หมดละ
เหลือรอบนอกเนี่ยแหละ
พอมา
เหี้ยแล้วยิงฮอไงดีวะเนี่ย
น่าจะต้องใช้ปืนกลยิง
มันก็มีป้อมอยู่นะ มันเล็งไหวปะวะมันเล็งขึ้นขึ้นถึงปะวะ
ไม่น่าละ เราน่าจะโดนฮอยิงจากด้านหลัง ระยะระยะไอ้นี่ไป
โอ้ยเหี้ยอะไรวะ โหเยอะนะเนี่ยในบ้านเนี้ย
เจนต้องยิงฮอ
มึงจัดฮอเลยกูยิงกับพวกนี้อยู่
เพิ่มมาเพิ่ม แม็กมันจะพอไหม
โอ้โหเยอะมากไอ้เหี้ย
ไหวปะ
โอ้ใช้ได้อยู่พอไหวอยู่ โหเยอะอยู่เยอะจริงเยอะจริง มันมาสแต็กกันหลายหลายต่อแล้วอะ เอ้ยมีไปตึกสองสามตัวนะ
ยิงพออยู่ เอ๊ะเหมือนยิงคนขับได้อ่ะ พอพังแล้วเพื่อน
โอ้เยอะจริงไอ้เหี้ยตรงเนี้ย อ้าว ไปไหนแล้ววะ
ตึกตายโอ้ย
เอ้าเหี้ยปืนลั่นเฉยอะไรวะ โอ้ยบ้านเคลียร์ เชี่ยมืดแล้วอ่ะ เหลือยี่สิบสามตัวนี่มันตรงไหนอีกวะ โอ้ยเปิดได้แล้วเว้ย
อยู่ในตึก
โอ้โหเฮียดูบ้านหน้าแม่งเป็นมดเลย เดี๋ยวกูไปเคลียร์เอง โอ้ย เฮียตรงบ้านเนี่ยแหละแม่ง อุดตันกันแบบสุดยอดไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงเคลียร์บ้านนั้นเสร็จก็รอเอารถเลยก็ได้ ติดอะไรนะหน้าต่างอ่ะไม่ใช่เรื่อง นั่นแหละครับผมแขนโผล่ก็จัดไปก่อนแล้วกัน นั่นแหละครับผมเดินเล่นก็จัดไปก่อนแล้วกัน โอ้ยโอ้โหใกล้เชียวไอ้เหี้ย โอ้ย แม่งมีสองตัว โอ้ยเติมแม็กเติมแม็ก คือใช้กระสุนปืนพกโคตรคุ้ม สุดๆอ่ะ โอ้ย เรียบเรียบร้อยแล้ววะเหลือตัวด้านหน้ามันไปยืนอะไรอยู่มันอู้งานไม่ช่วยเพื่อนนะน่ะ ยืนเดี่ยวอะไรอ่ะเฮ้ยมันเป็นตัวป้อมที่รถปะเนี่ยเออใช่ด้วยไอ้เหี้ย แน่ ไปเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วเว้ย นี่รถมึงปะเนี่ย
ใช่ใช่
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย วู้เสร็จแล้วเว้ย เอ้าไม่ไม่ขึ้นวะ
ไอสัตว์ธรรมดาคนขับเพื่อน
อ๋อเหี้ย โทษโทษกูจำฝั่งประเทศไทยอะ <laughs> กูจำฝั่งประเทศไทยอะ
แต่จิตลิดอยู่ข้างหน้าอยู่มันเคลียร์
ปล่อยมันไปอะ เออเมืองนี้เลดก็สนุกดีนะไปกลับฐาน